สวัสดีครับ วันนี้พามาชม X-max 300 นะครับ ปีคศ 2019 แท้นะครับผม คันนี้ลูก 76 นะครับผม ชุดสีนะครับ สวยงามนะครับ แทบไม่มีรอยนะครับ ชุดสีผมตีให้ประมาณ 90% เลยนะครับ โช้ค YS นะครับ โช้คแท้นะครับผมตำหนิแทบไม่มีนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมซื้อ อุดกันตกมาให้นะครับผม เป็นอุดแต่งนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากนะครับ คลิปเสียงอยู่ท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดใส่ไปให้นะครับ ตำหนิมีท่อตรงนี้ครับผม ท่อนี้เป็นรอยดาก เครื่องสวยครับ เนียนครับ ไม่ดังนะครับ ไม่ดังไม่ควันนะครับผมคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ